มีคำถามถามมานะครับว่าทำบุญให้กับสัตว์นะครับได้บุญน้อยกว่าทำบุญให้คนทุศีลนะครับมีคนเขียนแล้วบอกว่าทำบุญกับสัตว์ร้อยตัวนะครับยังเขาเรียกว่าได้บุญน้อยกว่าคนทุศีลคือไม่มีศีลนะครับหนึ่งคนแบบนี้เนี่ยแบบขนาดนี้เลยนะครับมันจริงหรือเปล่านะครับมาฟังกันนิดนึงนะฮะ จะต้องดูเรื่องของเวลาที่เราทำบุญนะครับ หัวใจหลักของการทำบุญคือความหนึ่งความสบายใจสองการน้อมจิตที่มีความเมตตาหรืออ่อนโยนหรือว่าเรียกว่าสร้างกระแสบุญด้วยการให้นั่นเองหรือว่าทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราได้สละนะครับในสิ่งที่อันเป็นที่รักอันเป็นที่หวงนะครับหรือว่าเราได้เกื้อกูลนะครับในสิ่งที่อยู่รอบข้างตัวนะครับนี่คือหลักของการทำบุญนะครับเพราะฉะนั้น เรามาวัดถึงตัวเลขว่าจะต้องทำกี่ตัวเพื่อให้ได้บุญเท่ากับหนึ่งหน่วยของสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับบางทีเขาเรียกว่า โลภบุญนะครับ ไม่ใช่ว่าถูกไม่ถูกดีไม่ดีนะครับแต่ว่ามันจะเกิดกิเลสนะเวลาทำแล้วเราก็ต้องมานึกว่าทำบุญให้สัตว์นะครับร้อยตัวนะครับยังไม่เท่ากับบุญนะครับเท่ากับคนที่ไม่มีศีลหนึ่งคนเลยอะไรครับคือเน้นว่าให้ทำบุญให้กับคนดีกว่าทำกับสัตว์เอาจริงๆแล้วนะครับมันมีเหตุผลข้อหนึ่งถ้าลองนึกดูนะครับว่าทำจริงๆเนี่ยหนึ่งนะครับ สบายใจขึ้นไหมนะครับอย่างแรกนะเขาว่าทำบุญแล้วต้องสบายใจข้อสองครับเวลาทำแล้วมันเย็นขึ้นหรือเปล่านะครับเราทำสิ่งใดเราทำกับคนเราทำกับสัตว์เราทำกับสิ่งใดก็ตามนะครับจิตเย็นขึ้นไหมจิตนิ่งขึ้นไหมจิตรู้สึกสบายเบาขึ้นหรือเปล่าแล้วก็จิตรู้สึกว่ามีความเมตตาขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะชีวิตใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่สัตว์ป่าหรือว่าเป็นมนุษย์นะครับเป็นมนุษย์ในรูปแบบใดรูปแบบเป็นฆราวาสเป็นพระอะไรก็ตามนะครับจริงๆมันก็จะมีลำดับอะไรของกุศลผลบุญเลยนะครับแต่ว่าถ้าเอาตามความรู้สึกจริงๆนะฮะเรียกว่าทำสิ่งใดแล้วมีความสุขทำสิ่งใดแล้วมีความสละหรือว่ามีกิเลสลดน้อยลงนะครับทำเพื่อละกิเลสนึกออกไหมฮะเวลาทำเนี่ย นี่คือแกนหลักของการวัดว่าจะทำบุญนะครับหรือว่าควรทำหรือไม่ทำพวกนี้มากกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับในช่วงนี้เรียกว่าเป็นเวลานะครับบางคนเขาก็นึกถึงนะครับว่าโอเคเขายากหมากแพงช่วงนี้นะฮะแล้วก็ทำบุญกับสัตว์เนี่ยมันอาจจะได้บุญน้อยนะครับไปทำบุญกับมนุษย์นะครับแล้วก็ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับคนไข้ได้ป่วยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้นะครับหรือว่าคนที่ทำโรงทานเนี่ยได้บุญมหาศาลนะครับทำกับพระสงฆ์แล้วก็ทำกับพระที่มีศีลสูงๆนะครับจะยิ่งได้กุศลผลบุญมากที่สุดเลยเราจะไปหานะครับพระที่มีลำดับขั้นนะครับของบุญกุศลบางทีมันหนึ่งเครียด สองเหนื่อยนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ให้หานะข้อสามนะครับ ทำสิ่งใด จังหวะเวลาไหนมีบุญสิ่งใดมาก็ทำไปเห็นไหมนึกออกไหมฮะสมมติว่าช่วงนี้เราสบายใจในการทำกับสัตว์เพราะว่ามีคนเขา นำข่าวว่าสัตว์ถูกรถทับรถชนนะครับหรือว่าถูกผ่าตัดแล้วก็ไม่มีเงินนะครับที่จะไปช่วยแล้วก็อาจจะเจียดนะครับนิดๆหน่อยๆส่วนของเราได้อะไรตามกำลังของเรานะครับสบายใจละอ่านี่ครับและอีกวันหนึ่งนะครับมีพระนะครับไปเดินบิณฑบาตหน้าบ้านโอ้อยากจะทำก็ทำไปถูกไหมฮะหรือว่ามีโรงทานนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเอออยากทำเพื่อคนบ้างก็ทำไปเพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้ว อย่าไปวัดเลยนะครับว่าทำอะไรได้มากทำอะไรได้น้อยนะครับมันเป็นการจำกัดบุญแล้วก็มันเป็นการตีกรอบกิเลสของเราว่าถ้าไม่ใช่บุญมากเราไม่ทำหรอกแต่ถ้าบุญเยอะเราถึงจะทำเราต้องไปหาพระที่เป็นเกจิแล้วก็สุดยอดของเกจิพระที่มีเป็นพระอรหันต์เห็นไหมความเครียดมันเกิดแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอ่าอันนี้ไม่ใช่พระอรหันต์ไม่ใช่เราก็ยังไม่ค่อยต้องทำคือมันมีความโลภเกิดขึ้นมันมีกิเลสเกิดขึ้นมันมีเขาเรียกว่าจิตที่มันหนักขึ้นนะครับไม่เบามันไม่สบายพอเราให้อะไรเราถึงจะเบาเรามอบอะไรเราถึงใจสบายถูกไหมครับจากนั้นนี่ครับเป็นตัววัดนะฮะทำอะไรได้ทำไปเถิดนะครับแล้วก็อาจจะมีจังหวะใดที่ณวันนั้นมีบุญสิ่งใดมาที่เราทำก็ทำนะครับยังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอีกสามวันห้าวันหรือเดือนหน้าเขามีการสร้างวัดสร้างโบสถ์อ่ะแล้วเรามีเหตุให้ทำก็ทำไปเห็นไหมฮะนี่คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับคิดมากเหนื่อยนะมีอะไรเข้ามาก็ทำไปเนาะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวครับของการทำบุญนะครับอย่าแยกปริมาณเลยนะอยากทำก็ทำเถิดนะครับแล้วก็อีกอย่างคือ เราก็สบายใจในการทำนะครับถ้าทำอะไรแล้วสบายใจโดยที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับแค่นี้เองนะครับในหลักในการทำสวัสดีครับ